แซ่บ พุ่น <laughs> หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้เพกา แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสาวบึงกาฬพาแซ่บ สะใภ้เยอรมันคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ คนสวยคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง ปากกะแดงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้สาวบึงกาฬมีเมนูพิสดารค่ะพี่น้องค่ะ พิสดารแนวใดก็มาเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งตำบักหุ่งขวดโคก ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เผ็ดตายก็บ่ลืมค่ะ ทางหลังก็กินข้าวคือกันค่ะ ตำบักหุ่งสองครกค่ะพี่น้องค่ะ พิสดารเด้อค่ะ มาเบิ่งพี่ <laughs> กล้ากินบ่ล่ะพี่น้อง ตายหนีหมดแล้ว อ้าย ตายหนีหมดแล้ว กิน ฟ้าวกินกันเด้อ ฟ้าวกินกันเด้อ แซ่บ พุ่น ตายค่ะ แซ่บ ขนมเส้น
เร็ว
กุ๊บปั๊บ ผักขา ผักกะบ่ได้แนะนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตายขา พูดไปเบิดละ นี่เบิดแล้ว เนี่ย เอาไม่กินข้างนอกค่ะมื้อนี้ กินในเฮือนบ่ได้
ไอ้โนม วางไหน
สลัด ทางพุ้นอิ่มแหละ ทางพี้พันอิ่มอยู่ ไป อยู่ข้างทาง ใช่ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ผักก็บ่ได้แนะนำเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บ ตัวนึง เหมือนกัน แซ่บ นั่นเด้อ <laughs> ไปใช้เบิร์ดอะจอย พี่ตัวนึง <laughs> ต้องกินลงไป คุณประท่าน
เอ็นท้องก็เป็น บ่เป็นได้อยู่ในท้องก็เป็นจั่งใด
ท้องแข็งบ่คะ
เป็นตึกตึกตึก แต่ว่ามันเป็นจั่งใด ป้าก็เอาผ้าไว้
ใส่ดองแดงดองแดงอยู่พี่น้อง
ก็ได้ยินแม่เขาว่า
มันก็ได้บักพริก แซ่บ ไข่เจียวหวาน แซ่บ มะระ เอ้ย มะระบอกว่า <laughs> หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้เพกา แซ่บ นวดอยู่ อยู่นี่ล่ะ เข้าไปเบิ่งหมากคินนะลุง พิสดารคุบน้ำกับบ่ทันค่ะพี่น้องคะ เผ็ดแฮงพี่น้อง
มันเป็นสิย่างมากินข้าวนะ
สิย่างมากินข้าวนะ
วันนี้สาวบึงกาฬเสียลาพี่น้องไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะ สำหรับการติดตามรับชมค่ะพี่น้องค่ะ ลาไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ